Against me there can be no victory.
มาดูเทพแต่ละคนแม่งก็เขียนอย่างนั้นเลยสัตว์
ทีมลง YouTube อ่ะ
เออลง YouTube เนี่ย ลงขำ
You are nothing but a lesser creature.
5 นาที เอาไอ้เฮียมันโผล่ได้ไหมวะ ตัวนึงอ่ะ
ๆเฮ้ยเหี้ยคลิป
เฮ้ยไปแล้ว
ไป
ไปแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ
In a world of gods.
ทำไมมันหลุดวะเฮ้ยทำไมมันหลุดวะ
มันมาตีไอ้เหี้ย
One of your structures is under attack.
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆ่ามันนี้ฆ่ามันนี้
แม่งเล่นตั้งนาน
ตุ๋ยไอ้สัตว์พ่อตายเหรอ
Poor contemptible.
ติดด้วย
The Legion have destroyed a Hellborn tower. Contemptible.
โดนคลิปกูฆ่าตาย
Absolutely splendid.
Double tap.
ไปเลยเร็ว
A royal thrashing.
ดูคลิปตรงมิดดิ
Don't stand in my way.
ไม่ได้คีบไปดิ คีบเป็นขโยงเลยสัตว์
อุ้ยเพบเจ็บเพบเจ็บเพบเจ็บ
Against me there can be no victory.
เฮ้ยเพบติดเพบติด ไอ้เหี้ยเพบติด
There can be no victory. I heed your call.
ลงล่างดิ
There will be no mercy.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
I deal chaos.
ครับ
Their time
Panzer armor activated.
God save the Queen! Hellborn wins!
โอเคชั่วโมงครึ่ง
ตีนไว้เหี้ยแม่งจะโง่กันมันจะร่างกายหาพ่อมึงเหรอ
แม่เป็นคนสอน